ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงครับผมและคุณพี่ทุกท่านด้วย เดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องไม้ต้นนี้กันนะมาดูแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ต้นเมื่อเช้าที่ผมถ่ายนะ แดงอุดมทรัพย์ดอกก็ต้องเป็นสีแดงนะครับผมถูกต้อง อันนี้เป็นไม้ตัวญี่ปุ่นนะ จริงๆไม่ใช่ญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จะใช้เรื่องผสมนะ ผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์ ถ้าญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์จะขึ้นลำอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ ถ้าดูลักษณะก็ ตัวนี้ก็จะออกญี่ปุ่นที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวมืดจังเลยเห็นบ่เนาะมืดแท้ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณคุณตามากๆครับผมที่ช่วยเหลือวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบพระคุณคุณตามากๆครับผม ขอบคุณนะครับผมคุณตา ก็ดูงานกันต่อนะอันนี้ สิบสองนิ้ว ไซส์นี้ ไซส์ถูกไม่รวย <laughs> เอารวยเลย กะเอารวยเลยนะ เดี๋ยวมันก็โอเคนะก็โครงสร้างใช้ได้สวยนะแดงซับตัวนี้สามร้อยยี่สิบบาทก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นราคารวมค่าส่งด้วยนะสามร้อยยี่สิบบาทครับผมสามร้อยยี่สิบบาทหากท่านไหนชอบก็ จะได้เป็นเจ้าของแดงลูกซับแดงลูกซับต้นนี้กันครับผม อ่ามาเข้างานกัน อันนี้ก็มีถามว่าเชชมเป็นตอฮอลแลนด์หรือว่าตอยักษ์อะไรต่างๆนานาเราสามารถตัดทำรากได้ไหมตัดได้หมดอันนี้ อันนี้ผมตัดไม่ตรงเฉยๆผมตัดแล้ว จริงๆถ้าทำรากตะขาบหรือว่าทำรากอ่ะอันนี้ผมแค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆในวันนั้นนะแล้วก็รากออกไม่ค่อยเสมอกันด้วย แต่ถ้าเราทำเราต้องทำรากตะขาบแล้วก็รากตะขาบ เราก็มีวิธีทำมีการตัดเลาะโอ้ยมือดำแค่นี้นี่แหมมือใครเนาะเนี่ยมือใครมันเก็บได้เลย <laughs> ช่างเนาะ แล้วก็เอาน้ำยาป้ายอ่าน้ำยาน้ำยาเร่งรากป้ายที่แผลที่เราตัดนะก็มีวิธีทำอยู่แต่ผมส่วนมากไม่ค่อยทำอันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่าวันนั้นถามว่า ทำได้ไหมก็ทำได้หมดนะต้นที่เราจะมาเอามาทำรากแบบนี้เราสามารถมายกรากแต่งรากนะแล้วก็เล็มรากที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไป อันนี้เป็นไม้ปล่อยแล้วก็เลยดูไม่สวยดูไม่สวย อ่าต้นขนาดนี้นะกำลังเหมาะไซส์นี้แหละกำลังเหมาะทำกำลังกำลังน่าน่ารักนะน่าทำไซส์นี้ ใหญ่กว่านี้ก็ทำได้นะใหญ่กว่านี้ก็ทำได้ ใหญ่กว่านี้ก็ทำได้อีกนะใหญ่มากกว่านี้ก็ทำได้อ่าแบบนี้ทำได้ไหมทำได้แต่ว่าผมกลัวว่าท่านจะเสียดายไม้ <laughs> กลัวว่าจะเสียดาย แบบนี้เราก็ไม่นิยมทำกันหรอกเพราะว่าเราจะเสียดายแล้ว อันนี้เราค่อยจัดแต่งรากธรรมชาติเราเราก็ยกโขลูกสูงให้เป็นไม้ที่ที่ดูสง่าเอาก็แล้วกันส่วนรากเหล่านี้เราก็เละอ่าเราก็เละเพื่อนว่าไหม ค่อยเล็มๆทิ้งเอานะเล็มๆทิ้งเอาตัดทิ้งเอา ก็ราคาสามร้อยยี่สิบบาทถ้าถามว่าแพงไหม ก็แพงนะแต่ว่าถ้าเราชอบอ่ะก็ไม่แพงหรอกสิ่งที่เราชอบนะครับผม อย่างตัวนี้อันนี้ไม่ได้ขายหรอกว่าไม่สมบูรณ์เห็นไหม ใบร่วงหมดเลยอันนี้เคียราลงนะเนี่ยนะเคียราลงใบลงกิ่งนะเนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้ใช้ระยาป้องกันใดๆทั้งสิ้นหรอกขยันก็ตัดใบเอารีบใบออกเอา ดอกก็เรนโบว์สวยๆนะอันนี้เป็นเรนเรนโบว์สายพันธุ์ดั้งเดิมเลยของเขา มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมกับบรรยากาศท้องทุ่งนา พอดีผมออกมาทุ่งนาผมจะปักเบ็ดด้วย <laughs> ว่าจะปักเบ็ดไม่กี่ไม่กี่คันหรอกนะประมาณยี่สิบกว่าคันนี่แหละปักเบ็ดในโรงเรียนที่นาตัวเองนี่แหละ งานนี้งานนั้นสองสามงานนี่แหละ ปักวันเว้นวันปักวันไม่ได้ ปลาก็มีน้อยแล้วปลามีน้อยก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากก็ฝากไว้ด้วยสามร้อยยี่สิบเผื่อชอบ ไม่ชอบก็ไว้ให้โตๆก่อนนะค่อยว่ากันใหม่ก็ดูกันอีกครั้งนึงครับผมขอบคุณและ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ